สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองสาวสุดสวย
พบกับพวกเราสองสาวสุดสวยในจักรวาลในรายการ
ในรายการ
นันทนาการในชุมชนค่ะ
ดิฉันแตงโมค่ะ
ดิฉันป๊อปค่ะ เอ๊ะวันนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันคะแตงโม
วันนี้พวกเรามาอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามกันค่ะ
แล้วเรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาทัศนศึกษาที่จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งการทัศนศึกษาถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของกิจกรรมนันทนาการค่ะ และวันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปที่พระธาตุนาดูนอำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามค่ะ
แล้วใครจะเป็นคนแนะนำให้เราล่ะคะแตงโม
ดิฉันรู้จักกับพิธีกรสาวคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาจะมาแนะนำสถานที่นี้ให้กับพวกเราเป็นอย่างดีกันเลยล่ะค่ะ
อ๋อ งั้นเราไปกันเล
Let's go!
ย เราก็มาถึงพระธาตุนาดูนกันแล้วนะคะ
เอ๊ะแต่ว่าพิธีกรสาวฉันอยู่ไหนกันคะคุณป๊อป
ดิฉันน่าเราไปตามหาเขากันดีกว่าค่ะ
งั้นเราไปตามหาข้างในกันเลยค่ะ คุณป้าคะคุณป้าคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือว่าคุณป้ารู้จักมาดามทิพย์ไหมคะ
โอ๊ยจำดิฉันไม่ได้เหรอคะคุณแตงโมคุณป๊อปก็ดิฉันไงคะมาดามทิพย์
อ๋อขอโทษนะคะคือว่าคุณทิพย์น่ะสวยขึ้นดิฉันก็เลยจำไม่ได้
อู้คุณแตงโมพูดถูกใจมากเลยค่ะ
คือว่าวันนี้นะคะ พวกเราสองคนมีเรื่องที่จะรบกวนมาดามทิพย์ก็คือ พวกเราอยากรู้จักพระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดสารคามแห่งนี้ ก็เลยอยากให้มาดามเนี่ยช่วยแนะนำสถานที่แห่งนี้ว่ามีกิจกรรมนันทนาการอะไรที่แอบแฝงอยู่ด้วยนะคะ ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ งั้นเราตามไปชมพระธาตุองค์พระธาตุกันใกล้ๆเลยดีกว่านะคะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พระธาตุนาดูนแล้วนะคะ คุณแตงโมคุณป๊อปคะซึ่งพระธาตุซึ่งดิฉันก็จะกล่าวถึงประวัติพระธาตุนาดูนอย่างคร่าวๆให้คุณแตงโมและคุณป๊อปได้ฟังนะคะ ก็คือพระธาตุนาดูนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งอำเภอนาดูนแห่งนี้เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณที่มีประวัติ อันยาวนานนะคะ โดย อำเภอนาดูนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ เมืองจำปาสีที่จะเคยเจริญรุ่งเรืองในสมัยทวารวดีนะคะ ในปีพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 15 นะคะ ซึ่งก็ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีมากมายนะคะ โดยองค์เจดีย์ พระธาตุนาดูนนี้ก็จะเป็นที่เก็บ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ที่ได้ขุดพบเมื่อปีพุทธศักราช 2522 นะคะ ค่ะลักษณะโครงสร้างโดยทั่วไปของพระธาตุนาดูนนะคะ ก็จะมี เป็น จำลองแบบสถูปสำริดที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ฐานประยุกต์แบบศิลปะทวารวดี ฐานกว้าง 35.70 คูณ 35.70 เมตรนะคะ มีความสูงจากฐานถึงยอด 50.50 เมตรนะคะ ฐานรากและโครงสร้างทั่วไปเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหมดนะคะ ผนังภายนอกพระธาตุส่วนใหญ่ทำด้วยหินล้างเบอร์ 4ฉาบด้วยปูนเรียบสีขาว มีลวดลายบัว เสาบัวต่างๆ จำลองแบบนะคะ ต่างๆที่ขุดมาประดิษฐ์พระธาตุจำนวน 32 รูป และมีมารแบบปั้นเป็นแบบนูนสูง ประดับที่ฐานจำนวน 40 ตัวค่ะ
พระธาตุนาดูนมีกิจกรรมนันทนาการอะไรบ้างคะมาดามทิพย์
ก็เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือการสักการะองค์พระธาตุแล้วก็การเวียนเทียนนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมนันทนาการประเภทกิจกรรมพัฒนาจิตใจและความสงบค่ะ ซึ่งวันนี้ดิฉันก็จะพาคุณแตงโมแล้วก็คุณป๊อปไปสักการะและไปเวียนเทียนพระธาตุกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาถาม ผู้ที่ดูแลพระธาตุนาดูนแห่งนี้นะคะช่วยแนะนำชื่อหน่อยค่ะ
ชื่อเหรอครับ ชื่อนายสมัครสอนสิงห์ครับผมเป็นเจ้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับ
อ๋อค่ะ คือว่าเราอยากทราบว่าพระธาตุนาดูนแห่งนี้อยู่ในความดูแลของหน่วยงานหรือขององค์กรใดคะ
เป็นของแบบว่ามันเป็นนิติบุคคลครับเป็นของกองทุนพัฒนาและอนุรักษ์พระบรมธาตุนาดูนของเราครับ
ค่ะแล้วอยากรู้ว่างบประมาณในการสร้างอย่างเงี้ยหรือว่าที่ดูแลเกี่ยวกับการซ่อมแซมอย่างนี้ค่ะ ประมาณเท่าไหร่คะ
งบประมาณในการสร้างปีแรกนะที่มีการก่อสร้างปี 2528 ก็ได้งบประมาณมาจากรัฐบาลช่วงนั้นก็มีท่านพลเอกเปรมเป็นนายกนะอนุมัติงบประมาณมา 7,580,000 บาท ก่อสร้างเสร็จปี 2530 หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็มีรายได้จากที่พี่น้องมาร่วมบริจาคทำบุญมาร่วมกราบนมัสการแล้วก็บริจาคทำบุญ แล้วก็เป็นเงินสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆภายในบริเวณพระบรมธาตุของเรา นะไม่มีหน่วยงานใดให้เลย
ค่ะและสถานที่แห่งนี้ได้มีการให้การบริการเช่น การขายของที่ระลึกหรืออะไรต่างๆยังไงบ้างคะ
มีครับมีหลายอย่างมีดอกไม้ธูปเทียนดอกไม้ธูปเทียนเราก็มีให้กับบริการให้กับพี่น้องคือบูชาตามกำลังศรัทธานะครับและไม่มีการกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเท่านั้นเท่านี้แล้วแต่ศรัทธาของพี่น้องแล้วก็ของที่ระลึกของเราจะมีมากมายหลายอย่างโดยมากจะเน้นเรื่องวัตถุมงคลเพราะว่านาดูนของเรามีจุดเด่นคือวัตถุมงคลนะครับเราจะสร้างจำลองแบบมาจากพระกู่เก่า แล้วก็มีมวลสารที่ดีแล้วก็มีการพุทธาภิเษกที่ดีแล้วก็มีราคาที่ไม่มากไม่แพงจนเกินไปแล้วพี่น้องก็บูชาไปแล้วก็บอกว่าดีดีกันทุกคน มีหลายอย่างให้กับพี่น้องได้บูชา
แล้วถ้าเกิดว่าชาวจังหวัดอื่นๆอยากมานมัสการหรือกราบไหว้พระธาตุนาดูนจะมาได้อย่างไรบ้างคะ
ถ้ามานะครับก็มันมีเส้นทางเข้ามาได้สองเส้นทางก็คือเส้นทางแรกจะแยกออกมาจากเส้นทางหลักคือ เส้นทางที่จากวาปีพยัคฆ์คือเส้นทางหลักตรงนี้ มันจะมีทางแยกตรงปากทางนาดูนเขาที่เรียกว่าปากทางนาดูนนะมีแยกเข้ามาก็ จากปากทางเข้ามาก็ประมาณ 3 กิโลเมตรได้ ก็จะถึงตัวอำเภอนาดูนแล้วก็มีป้ายบอกมาเป็นระยะระยะมาตลอดว่าแยกมาองค์พระบรมธาตุนาดูนของเรานะครับมีป้ายบอกตลอด
แสดงว่ามีป้ายบอกที่ชัดเจนถ้าจะมาก็มาได้สะดวกใช่ไหมคะ
มี ครับผมครับผม
อ๋อค่ะ แล้วคุณลุงอยากฝาก ประชาสัมพันธ์หรืออะไรเกี่ยวกับพระธาตุนาดูนให้คนอื่นได้มากราบไหว้นมัสการอะไรบ้างก็เชิญได้ค่ะ
ครับก็อยากฝากประชาสัมพันธ์ไปหาพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ชาวพุทธของเราทุกๆท่านไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตาม เราก็เป็นชาวพุทธด้วยกันนะครับช่วงวันที่ 8 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 57 นี้ก็จะมีงานนมัสการยิ่งใหญ่มาก มีการแสดงหลายๆอย่างวันเปิดงานนะครับ มีการแสดงประเพณี 12 ประเพณี ในปีนะครับแล้วก็มีมหรสพมากมายนะครับ มี 9 วัน 9 คืน ก็อยากให้พี่น้องมาเที่ยวแล้วก็มาเยี่ยมชมมากราบนมัสการด้วยกันร่วมทำบุญการกุศลด้วยกันนะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพวกเรานะครับ
ค่ะถ้าไม่มีอะไรมากพวกเราก็ขอขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ก็คือเราจะไปสอบถามนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้นะคะ ว่ามีความรู้สึกกันอย่างไรค่ะพี่แตงโม
ค่ะงั้นเราก็ไปถามนักท่องเที่ยวกันเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้วันนี้ ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามาจากจังหวัดไหนคะ
สารคามนี่แหละค่ะ
อ๋อมหาสารคามเมื่อได้มากราบไหว้นมัสการพระธาตุแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ แล้วปกติมาบ่อยไหมคะ
ก็มาบ่อยค่ะเดือนละครั้งหรือว่า3 เดือนครั้งอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วปกติมีผู้คนมีนักท่องเที่ยวมาเยอะหรือเปล่าคะ
เยอะค่ะโดยเฉพาะช่วงเทศกาลค่ะวันเข้าพรรษาวันออกพรรษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะงั้นเราก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ออกไป
ค่ะ ขอโทษนะคะ
ครับ
มาจากจังหวัด
นครนายก
ขอสัมภาษณ์หน่อยนิดนึงได้ไหมคะ แล้วเหรอเอออะไรเลย ค่ะ สวัสดีค่ะว่ามาจากจังหวัดไหนคะ
นครนายกครับ
อ๋อ มาไกลเลยนะคะแล้วพอได้มาสักการะหรือว่ากราบไหว้พระธาตุแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ดีสบายใจดี
แล้วทำไมถึงได้เดินทางมาถึง
อ๋อจริงๆมางานบวชแล้วก็เลยมาหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ประมาณนั้น
ก็เลยถือโอกาสได้มา
ใช่เคยถือโอกาสมา
อ๋อค่ะงั้นขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ คือว่ามาจากจังหวัดไหนคะ อ๋อสารคามปกติมาที่นี่บ่อยไหมคะ
นานๆมาครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อแล้วพอมาแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ดี
อ๋อ
You want to know what you say? She say when you come here, you good now. Everything okay? Have a good luck, everything.
ขอบคุณค่ะ Thank you ค่ะมาดามคะและนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมนันทนาการอะไรอีกบ้างไหมคะ
แน่นอนค่ะ ในช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาของทุกปีนะคะ ก็จะมีงานใหญ่นะคะ เป็นงานประจำปีของพระธาตุนาดูนนั่นก็คืองานนมัสการองค์พระธาตุนาดูนนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ นี่เลยค่ะ งานนมัสการพระธาตุนาดูนนะคะ จัดขึ้นในวันที่ 8-16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 นะคะ ซึ่งใครที่สนใจเดินทางมาก็ งานจะจัดอยู่ณบริเวณพุทธมณฑลอีสานนะคะอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะ และในวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณมาดามทิพย์มากเลยนะคะ
ค่ะ
ช่วยมาแนะนำสถานที่แห่งนี้ให้พวกเราได้รู้จักค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงพิพิธภัณฑ์บ้านอีสานกันแล้วนะคะ
ค่ะ เราก็จะไปพบพิธีกรสองสาวที่อยู่ด้านในกันค่ะ
ค่ะงั้นตามมาไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะและนี่ก็คือพิธีกรสองสาวของเรานะคะ
เอาเชิญนั่งค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะโมเมค่ะ
สวัสดีค่ะน้องขวัญเอกไทยค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านอีสานก็เลยอยากให้สองสาวพิธีกรช่วยแนะนำสถานที่นี้ ว่ามีกิจกรรมนันทนาการอะไรที่แอบแฝงอยู่
ค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์บ้านอีสานนะคะ พิพิธภัณฑ์บ้านอีสานก็เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูล วิถีชีวิตของชาวอีสานค่ะ รวมทั้งยังเป็นการแบบว่าภูมิปัญญาค่ะ รู้จักการนำ ประโยชน์จากป่าไม้นะคะ มาใช้ในการดำรงชีวิตของชาวอีสานค่ะ
ค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์บ้านอีสานนะคะ ก็จะเป็นการจัดแสดงที่คล้ายๆพิพิธภัณฑ์เป็นบ้านที่มีชีวิตค่ะ อย่างเช่น เรือนผ้าทอ เรือนหมอยา เรือน ชาวประมง เรือนนาแล้วก็เรือนสมเด็จพระเทพค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมสถานที่นี้กันเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะงั้นไปกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะจากที่เราได้ชมบรรยากาศรอบๆพิพิธภัณฑ์บ้านอีสานแล้วนะคะ แล้วมันมีความเกี่ยวเนื่องหรือเกี่ยวข้องกับกิจกรรมนันทนาการอย่างไรคะ
ใช่ค่ะ ก็คือ ในพิพิธภัณฑ์บ้านอีสานนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นนันทนาการเกี่ยวกับวิถีชีวิตแล้วก็ศิลปหัตถกรรมค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์บ้านอีสานนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่แสดงถึงวิถีชีวิตของผู้คนในสมัยก่อนของชาวอีสานค่ะ แล้วก็แสดงถึงก็ที่แห่งนี้นะคะ ก็จะเป็น ที่ที่อนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานของบ้านเรานั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับ ผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็มาได้ค่ะที่จังหวัดสารคามอยู่ใกล้ๆที่อยู่ใกล้ๆกับสถานที่ก็คือ ที่พระธาตุนาดูนนี่เองค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ